ดีเอสไอ จ่อแจ้งความตำรวจ เอาผิดคนช่วยเหลือดาริลยังหนีคดี เตรียมสรุปสำนวน Forex-3D กุมภาพันธ์นี้ ดีเอสไอ เผย ดาริลยังให้การปฏิเสธ เอี่ยว Forex-3D ยันเจ้าหน้าที่ส่งหมายเรียกตามที่อยู่อ้างไม่ได้ เตรียมแจ้งตำรวจคนช่วยพักพิงหลบหนี1ราย เตรียมสรุปสำนวน Forex-3D ส่งอัยการกุมภาพันธ์ 66 พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรักษาราชการแทนอธิบดี DSI พร้อมด้วยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดี DSI พันตำรวจโทพเยาว์ทองเสนรองอธิบดี DSI ร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลรองอธิบดี DSI พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษก DSI และพันตรีอัครินทร์ลัทธศักดิ์สิริผอ.ส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ 3 ร่วมแถลงความคืบหน้าคดี Forex-3D คดีพิเศษที่ 273/2565 และคดีอื่นๆตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พันตรีอัครินทร์เผยว่าหลังพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจับกุมนายดาริลยังผู้ต้องหาคนสำคัญคดี Forex-3D เบื้องต้นเจ้าตัวให้การปฏิเสธและขอทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน 15 วันกำหนดในวันที่ 31 มกราคม 66 ส่วนการเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านด่านตม.เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 65 และไม่มีชื่อผู้ต้องหาปรากฏในระบบสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.นั้นจากการตรวจสอบพบมีปัญหาเชิงเทคนิคระบบสารสนเทศโค้ดบางตัวมีปัญหาทั้ง2หน่วยงานขณะนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วทำให้ข้อมูลลงระบบจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เมื่อวันที่ 16 มกราคม 66 ที่ด่านตม.ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตรวมทั้งได้หารือผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยในอนาคตหลังจากนำข้อมูลผู้ต้องหาลงระบบแล้วจะมีการประสานคนดูแลระบบเพื่อป้องกันความผิดพันตรีอัครินทร์เผยอีกว่าส่วนบทบาทหน้าที่ดาริลยังนั้นมีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องและแบ่งหน้าที่กับผู้ต้องหารายอื่นในคดี Forex-3D ส่วนรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอยู่ในสำนวนคดีสำหรับกรณีนายดาริลยังเป็นชาวต่างชาติอ้างว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีหมายจับนั้นปกติเมื่อเดินทางเข้ามายังประเทศไทยต้องลงที่อยู่ในระบบเป็นหลักแหล่งและเมื่อถูกออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่จะส่งไปตามที่อยู่ที่ลงทะเบียนไว้ในระบบพร้อมประสานไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยหมายเรียกส่งไป2ครั้งครั้งแรกไม่มีผู้รับหมายและครั้งสองให้ทนายมาขอเลื่อนจึงมั่นใจว่าเจ้าตัวรับทราบว่ามีหมายจับมาก่อนส่วนกรณีซาร่าคาซิงกินีแฟนสาวนายดาริลยังตอนนี้ยังไม่พบความเกี่ยวข้องเส้นทางการเงินและคดี Forex-3D กับตัวผู้ต้องหามีแค่เป็นสามีภรรยากันเท่านั้นส่วนรายละเอียดเรื่องการให้ที่พักพิงทั้งคู่ไม่ยอมเปิดเผยด้านพันตำรวจตรีสุริยากล่าวว่าวันนี้ในช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะเดินทางไปแจ้งความสน.บางพลัดข้อหาให้ที่หลบซ่อนช่วยเหลือผู้กระทำผิดเพื่อดำเนินคดีบุคคลอย่างน้อย1รายอย่างไรก็ตามคดี Forex-3D มีผู้ต้องหาทั้งสิ้น 16 ราย หลบหนีออกนอกประเทศ 1 ราย และอีก 15 ราย เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาและสอบปากคำแล้ว เบื้องต้นให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนทั้งหมด ผู้ต้องหาบางรายมีการนำหลักฐานมาส่งมอบในการต่อสู้คดี ซึ่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่งสำนวนคดีชั้นอัยการภายในเดือนกุมภาพันธ์ 66 นอกจากนี้ DSI เตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำอีกประมาณ 20 ปากขอให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย ส่วนกรณีนายปราบประดลสุวรรณบางหรือปราบดารานักแสดงรุ่นใหญ่เกี่ยวข้องคดีพิเศษเลขที่ 36/2563 คดีฟอกเงิน Forex-3D DSI ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว แต่ขณะนี้คดีอยู่ระหว่างแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหารายอื่นเพิ่มเติม ซึ่งได้มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนหลายรายที่มีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางเงินเชื่อมโยง คาดว่าจะแล้วเสร็จส่งอัยการประมาณเดือนมีนาคมนี้
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน